อ
ครับ
ไอ้ยืสวย
ม
ท่านอ่ะ
อ่ะไอ้ยทำไมมันมาได้อ่ะนกคุณเหรอ
อ๋อมัน ครับมันเชื่องเลยครับ
อ๋อ พี่คิดว่านกนั่นไหนมาหาหาเข็มมาหาเข็มไหมนกน้องนกไหนไหนมาเอาแล้วหนูเลี้ยงไว้เหรอ
ครับ
เอ้ยตายแล้วดีจังเลย
ครับ นี่ครับโอ้ย
มานี่หน่อยเดี๋ยวเขาไปหาหาแต่เจ้าของ
นี่ครับเขียนต้องอ่ามือนิ่งๆเลยครับ อ่า นี
อ๋อ่
มันเขียนนี่
สวัสดีโอ้พี่เพิ่งเคย
ครับ
นี่
เออเออเออส่งส่ง
มัน
ส่งไปให้พี่หน่อยนะเออเพิ่งเคยเห็น
มันเชื่องอย่างนี้ครับ
เพิ่งเคยเห็นว่านกอยู่ในเขามาหาเองเหรอเนี่ยแล้วไม่รู้ใครเอาที่ไป
ไอ้ฟักไอ้ฟัก
ไอ้ที่มันไม่ได้เอาไม่เอาไปหมด
ไปฟักโอ้ยเขียดขึ้นรถเขียดไปนะเดี๋ยวไอ้ฟัก
อ่าน่ะน่ะเล่น
ไปเล่นเลยวะ
ขี้เลย
ไอ้นี่สามสอนนะเด้ออ่าขอมือคนใหม่ได้ไหม
เออเอาละ
ถ้าเป็นสาวเรียบร้อยแล้ว
ดูดูเกมไปไหม
มันมีประวัติอะนกมันมีประวัติ แต่จะได้ลบมันนั้นไปซะแล้ว
เฮ้ยป๋าลองไม่ไปป๋าลองว่าเฮ้ยหมดห้า
ถ่ายสารคดีสัตว์
มัน ใช่มันอ่อนแล้วมันบินไปหมดไกลไหนอ่าฟังจนฟักฟักอืม
นี่
ทันเหรอ
ทันทันทันอันนี้ทัน
ไป
มาเล่นกับพี่ตองไหม
พี่มองไปสมาคมไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฟักฟักเออเรียบร้อย
ปล่อยปล่อยมาเอาแขนมา
มาฟักนี้ลูกอ่าเดี๋ยวนะอืมจับ
ดีดนิ้วดีดนิ้ว
ฟักฟักมานี่เลยเออมาตามซะก่อนไปไปพี่โน่เตะบอลไหมครับพี่โน่
ไอ้นกเสียงดีอ่ะ
นั่นแหละไปกล้องไหนสิงเนาะเรื่องแกหิ้วกงไปหิ้วแม่
เอออันจะเตะมาได้อันนะให้อยาก
มันมีมันมีกรงบนมันกับกรงที่บ้าน
อยากได้ อยากได้นกอ่อนรวยๆอยาก
ใครปะ
ไป
ฮะ
กดไลค์กดไลค์
มามามา
ไม่ มันยังน้อยอยู่
เดี๋ยวมันเรียกมาไอ้หนุ่มมันเรียกได้ อ่าน่ะน่ะเล่น
ไปเล่นเลยวะ
ขี้.